หนุ่ม กรรชัย อัปเดตอาการ น้าค่อม พร้อมเคลียร์ปมดราม่าใช้อภิสิทธิ์ย้าย รพ. กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และถกเถียงกันอยู่บนโลกโซเชียลในขณะนี้สำหรับกรณีของตลกรุ่นใหญ่ น้าค่อม ชวนชื่น ที่อาการทรุดลง ปอดอักเสบ ไตวาย จนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และฟอกไต ตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น ทางไอซ์และแบงค์ลูกเขย ได้ออกมาอัดคลิปวอนหมอเก่งๆช่วยน้าค่อม และบอล เชิญยิ้มกับแจ๊ส ชวนชื่น ก็ได้ออกมาขอความช่วยเหลือน้าค่อมเช่นกัน หลังจากนั้นก็เกิดกระแสดราม่าบนโลกทวิตเตอร์เป็นอย่างมาก ล่าสุดหนุ่ม กรรชัย ได้เล่าเกี่ยวกับประเด็นนี้ในรายการข่าวใส่ไข่โดยได้เล่าว่ากรณีของน้าค่อมอย่างที่หลายๆคนได้ทราบว่าอาการน้าค่อมเมื่อวานนี้ที่พูดไปคือมีอาการไตวาย ต้องฟอกไต หลังจากฟอกไตไปความดันดีขึ้น แต่ว่าค่าไตยังไม่ค่อยดีเท่าไรเพราะไตวาย ตอนนี้น้าค่อมถือว่าเป็นผู้ป่วยหนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องไปต่อคิวในการย้าย รพ. แต่แน่นอนว่าทุกอย่างต้องอยู่ในคิว มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆผู้ป่วยหนักที่ รพ.อื่นๆที่มีอยู่ แล้วอยู่ดีๆต้องไปถอดเครื่องช่วยหายใจของเขามาให้น้าค่อมคงเป็นไปไม่ได้ ทางครอบครัวเข้าใจในบริบทเหล่านี้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ในคิว ถ้าเกิดคนที่เขาออกไป และน้าค่อมได้ย้ายก็ย้ายไป ถ้ายังไม่ได้ย้ายก็ยังอยู่ที่เดิม ทุกอย่างอยู่ในคิว ไม่ได้มีอภิสิทธิ์จะไปอยู่ที่นั่นที่นี่ที่โน่น แต่ในมุมที่มีการออกมา และพยายามบอกว่าอยากให้น้าค่อมได้ที่นั่นที่นี่ ผมว่ามันเป็นความเป็นห่วงของเขา ญาติพี่น้อง หรือคนที่เรารัก เพื่อนสนิท ก็คงอยากให้ได้หมอที่ดีที่สุด ก็อาจจะออกมาขอแต่ในบริบทของความเป็นจริงไม่ได้ก็คือไม่ได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคิว เพราะมันก็ยังมีพี่น้องประชาชนชาวไทยต่างๆที่เจ็บป่วยเขาก็ยังมีอยู่การไปแซงมันคงไม่เป็นอย่างนั้น ถามน้องไอ้เขาบอกว่าดีขึ้น ในเรื่องของความดัน แต่เรื่องค่าไตไม่ดีเท่าไหร่ ก็ต้องอยู่ในมือหมอที่ดูแลอย่างใกล้ชิด